สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม บรรยากาศหลัง หวยออกเลยครับพี่น้องเนาะครับของวันที่ 16 เมษายน 68 ครับหลังจากเลขออกครับผมเลขบนออก 266 227 ครับผมครับ แล้วก็เลขล่างออก85เด้อครับพี่น้องครับ ปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะ4ตัววิเศษของปู่เขาเด้อครับผมงวดนี้4ตัววิเศษ ปูประกบให้4คู่มี48 49 58 59ครับผม4ตัววิเศษของปูก็คือ8 9 4 5ครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ก็เห็นผลงานของเลข4ตัววิเศษ ปีที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดครับผมปีนี้ก็มีเข่ามีหลุดครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันหลุดงวดนี้เข่าของสีครับผม ขอให้เข่าต่อเนื่องเด้อครับพี่น้องครับผมมาตามลุ้นตามกันต่อเลยครับผม งวดวันที่2พฤษภาคม68ครับ4ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษเลขดับปู่เก่าอยู่เด้อครับพี่น้อง ดับ3ครับว่าหัน เอา ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะครับอัดคลิปกับปู่ เย็นวันที่16เด้อครับผมครับ นี่แหละครับผมตามกันต่อเลยครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษ เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่ครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางในงวดวันที่2พฤษภาคม68กันเลยครับ ปู่ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
ฮัลโหล เจริญพร
ครับปู่4ตัววิเศษครับ งวดนี้เข้าครับผม งวดนี้เข่าแล้วปู เดินเข่าลุดครับลุดครับ
<coughs> ตัวสรุปว่าหันตี85เนาะ85กับ25
เอา
2ขุมแค่นั้นเอง
นบปูเลขพิเศษให้มาตะวาง มันผู้ว่าเน้นไปบทมากกว่าลางครับผม
มันคือว่านะมันสองขุมตัวนั้นนะเนาะบอก
ครับ
ชาวบ้านเขาอยู่มันเศร้าไปบินบาทก็บอกเขาอยู่แต่ว่าเขาสิถือเขาบอกกับบ่ฮู้
8525เนาะปู
85 25 2ขุมบอกเขาสองขุมนั่นเองสรุปแล้วนะ
แม่นครับ เอา4ตัววิเศษผู้ว่าจะให้ต่องวดเลยครับผม เลขดับกับเอาอยู่ครับผม ดับบนล่าง3นี่แหละครับ ใกล้หน่อยปู
เอางวดนี้ได้7กับ8
เดี๋ยวนะปูเอาออกวันที่2นะปูวันนี้
พอวันที่2ละ
พฤษภาคม ตั้งไว้7กับ8ครับผม
มานี่ก็ตัวประกบนี่3กับ4
ตัวประกบ3กับ4
ตัวดับนี่ดับ2
งวดนี้ดับ2ครับผม ดับบนล่าง2 4ตัววิเศษ ประกบคู่ให้เก้ามาเชียร์นะครับผม
ประกบคู่ก็73 74
73 74
83 84
83 84ครับ
กัน 78
กัน78ครับผม กัน78นี่แหละครับพี่น้องเนาะกัน78ดับบนล่าง 2
แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็น87เด้ถ้าว่ามันออกนะถ้ามันออกตัวเทิง
เอา87บ่ปู
มันจะเป็น87นะมันออกตัวกลับ
ครับผม
ถ้าตัวกลับมันจะหนีเลย
กัน87ครับ นี่แหละครับ4ตัววิเศษปู7834เด้อครับผม7834ครับ ประกบคู่มาแล้วก็จะได้4คู่
แต่ว่าก่อนออกก็ประมาณ4 มื้อเด้อจึงค่อยสรุป
อีกครั้งหนึ่งนะปูเนาะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก่อนเลขออกจาก4วันครับผม
อีกหนึ่ง
ครับประมาณวันที่20กว่าๆครับพี่น้องเนาะ
คือให้มันเหลือหน่อยคุ้มนะ
ครับปู เอาขัดเขียน ถ้าได้
คัดแคนให้
เลขมีที่มาก็ยังมาหัน8หาก็ดีอยู่ปู โอ้เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ถือว่าไม่ดอกปูมันเป็นเลข2คู่นี่
เลขสองคู่นี่ถือว่ามาอยู่
แม่น ปูว่าเขามา3งวดแล้วเนาะ
แม่นในงวดที่สี่
นี่งวดที่4เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันต่อครับผม
งวดหน้าว่ากันต่อนั่นละมือสรุปมันละนี่สรุปมันละ
นี่ครับ ครับเดี๋ยวปูจะให้แบบนี้อีก
เลขนี้มาสรุปใส่
ครับ
ว่ามันถือของกับของเจ้าของบ่สินะกันถือของเจ้าของก็สรุปเลย
อ๋อครับ
ฟันเลยคือว่าเลขอาตมามันจับคู่บ่ถือมันจับคู่58เนาะ5 58บานี้มันได้มามันมาเข้ากันพอดี
<laughs> ครับ
8558ล่ะก็เลยเห็นว่ามือทุนั้นว่าให้กลับนำล่ะมือสรุปนะว่า8558นะมันเด่นแห้งนะมันมาถือกันพอดี
ครับเลขสายด่วน ชนกันพอดี
ส้นกันพอดีถ้ามีมาส้นอีกก็ คือว่าแน่ว่าตัวนั้นล่ะบัดนี้
มั่นใจ ครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวจะมีพิเศษให้คือเก้าเนี่ยครับผมช่วงใกล้ๆมือเลขออกจาก4มือได้ครับพี่น้องเนาะเทิงโค้งสุดท้ายเทิงสายด่วนปู
แม่นแม่น
ครับ ก็85ก็ ซื้อก็ เข้าโครงการหาร2ละปู
แม่น ไอ้ไปบอกฮอดสุรินทร์พุ่นเด้ไปงานบวชมื้อวานนี่
<laughs> โอ้เพิ่น
บวชอยู่สุรินทร์อยู่ไอ้อำเภอศรีขอก็ไปบอกเขาสองขุมมันเอง85กับ25นั่นเองบอกในงานบวช
ก็สิได้ โอ้นำหาปูละบาดนี่
เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าปู่ศรีสะเกษเพิ่นบ่ฮู้นะ ไปไอ้พอดีไอ้ แม่ใหญ่นั่นเป็นเอื้อยของแม่เฒ่านะเพิ่นหลานเพิ่นบวชมันก็เลยไปซอยเพิ่น
อ๋อไปซอย
เพิ่นว่าไปตี 4ไป ก่อนสิมาบ้านก็เลยเพิ่นถามมาได้หยังได้เลขหยังแหน่โปรดแหน่หลวงปู่น่ะก็เลยบอกเพิ่น85กับ25เท่านั้นสองขุม
โอ้ยเพิ่นซื้อแน่นอนนะปู่
แน่นอนซื้อแน่นอนล่ะ
แน่นอนบนล่างแน่นอนเลยเชียร์เลยครับ โอ้เต็มเต็ม นี่แหละครับผม เอา เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับปู่ครับ
เจริญพร
กราบนมัสการปู่ครับ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุ เอาครับพี่น้องครับผม ปู่ให้ต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษ ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวปู่จะมีเลขสายด่วนมาให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะนี่ ครับเลขสายด่วน2คู่ครับพร้อมกับชุดสรุป4ตัววิเศษครับ เอางวดวันที่2พฤษภาคม68เด้อครับผม4ตัววิเศษของปู่ศรีสะเกษครับผม7กับ8ครับพี่น้องเนาะตั้งไว้แล้วก็ ตัวประกบ3กับ4ครับผม7กับ8 3กับ4ครับ ชุดประกบคู่ครับพี่น้องเนาะประกบคู่73 74 83 84ครับผม73 74 83 84กลับด้วยเด้อครับพี่น้องกลับด้วยครับพี่น้องที่อาจจะไปเย็บจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้เด้อครับผมครับ กัน87ครับพี่น้องเนาะกัน87ครับ แล้วก็ เลขดับบนล่างงวดว่าหันปูดับ3ครับผม งวดนี้ดับ2เด้อครับผม2บน2ล่างครับพี่น้องเนาะ2บน2ล่างครับ นี่แหละครับผม ครับ เดี๋ยว มือสองมือนี่นะครับพี่น้องเจอกับเลขวิ่งแม่ทางเหนือครับผม ครับสถิติเก่ามาเชียร์กับมีได้ครับผมเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งครับ85ตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ3คู่เท่านั้นเดี๋ยวมาเจอกันครับผม กับแม่ทางเหนือครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะจังใดก็เกาะติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องครับเสียดายอีหลีครับผมเลขฝันของน้ำเชี่ย157เพิ่มย่างละแต้มครับผม15กับ157ครับพี่น้องเนาะครับผม ซื้อ57 ซื้อ57ออก58ครับผม ซื้อ17ออก27ครับ เลขน้ำเชียร์ที่ว่าฝัน157นะครับพี่น้องครับเสียดายครับ เอาจังใดก็เป็นกำลังแรงใจเด้อครับพี่น้องครับ ก็ จังใดก็สู้กันต่อครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็ถือว่างวดนี้ก็ เจ็บอยู่ครับพี่น้องเนาะได้แต่85ก็บ่คุ้มแล้วครับผม27ก็บ่ได้ซื้อครับพี่น้อง ครับ เอาจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องที่ทุกๆท่านครับผมครับสู้กันต่อครับตามกันต่อเช่นเคยเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นแนวทางกับน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์อูน้ำชัยครับผม ครับ2พฤษภาคม68ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน2พฤษภาคม68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ